บอกว่าการเลือกตั้งมันไม่ใช่คำตอบ
อ้าว
อย่างเดียวของประชาธิปไตย
อ้าว อ้าวแล้วคุณจะทำไงอ่ะ
คือ
คุณไม่ยอมรับการเลือกตั้งแล้วคุณจะทำไงอ่ะ
ไม่ได้ไปยอมรับการเลือกตั้งแต่เขาบอกว่าการเลือกตั้งมันเป็นคำตอบส่วนหนึ่งซึ่งด้วยกลไกของรัฐด้วยระยะเวลาด้วยความได้เปรียบคุณทักษิณก็ได้อยู่แล้ว
ก็ ไม่ใช่ก็ตอนเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่เป็นรัฐอ่ะทำไมผมชนะ
ดูเวลานี้สิฮะ
ไม่คุณจะไปคิดเวลานี้เวลานั้นได้ไงก็ระบบการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้ตอนที่ผมไม่ได้อยู่ฟากรัฐอ่ะ
ครับ
เราก็มีหน้าที่นำเสนอสิ่งที่ประชาชนศรัทธาสิ ถ้าเราไม่สามารถเรียกศรัทธาประชาชนได้ประชาชนไม่ยอมรับเราเราก็ต้องยอมรับสภาพอ่ะ
ฝ่ายนั้นก็บอกว่านายกใช้สื่อข้างเดียวมาตลอด5 ปี
สื่อเมืองไทยมีที่ไหน5 ปีไอ้ใช้ฟรีไอ้ใช้ข้างเดียวได้ มีเนี่ย
ปิดกั้นฝ่ายตรงข้ามฝ่ายค้านฝ่ายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์
จุดอ่อนของรัฐบาลผมเนี่ยคือไม่ค่อยได้พูดเวลาถูกกล่าวหา จนผลสุดท้ายมันเกิดคำว่า perception เนี่ยภาษาอังกฤษ perception
หรือพูดแล้วคนไม่เชื่อ
ไปไม่ใช่ perception คือหมายว่าคนไปเชื่อในสิ่งที่ถูกกล่าวหาทั้งที่เรื่องจริงไม่ใช่ อย่างเงี้ย มันเจออย่างเงี้ยหลายหลายรายการนะฮะบางทีพอ ความเชื่อมันไปแล้วเนี่ยพออธิบายเรื่องจริงเนี่ยไม่ฟังละ ผมเป็นนายกเนี่ย พรรคพวกก็ห้ามผมพูด แล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าคนอื่นพูดไม่เป็นข่าวคนอื่นพูดไม่ฟัง ผลท้ายกว่าผมจะมาพูดเนี่ยผมช้ำเรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่พูดพร้อมกันต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศไปเลยทีเดียวถ่ายทอดไปเลย
ไม่ลงเลือกตั้งไม่อะไรแล้วเสร็จแล้วผมมานั่งคุยเรื่องอะไร
เขาก็เลยบอกว่าคุณทักษิณไม่กล้า
ทำไมผมไม่กล้าการยุบสภาเนี่ยคือการถามประชาชนทั้งประเทศทีเดียวเลย ระบอบประชาธิปไตยมันชัดมากเลยนะ ชัดมากเลยฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน
ครับ
ทำไมเราไปรังเกียจประชาชนนะ ทำไมรังเกียจประชาชนนะทำไมเราจะไปเที่ยวสรุปว่า ฉันฉลาดกว่าประชาชน ต้องเชื่อฉัน ทำไมอ่ะ
ให้กับเทมาเสก
ครับ
ประเด็นใหญ่ก็คือสังคมเนี่ยฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าคุณทักษิณคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
หุ้นเนี่ยความที่มีหุ้นที่เป็นชื่อผมชื่อภรรยาและชื่อลูกที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อวันที่1
ครับ
ธันวาคมปี 43 ก่อน
คือโอนย้ายไปเรียบร้อย
เรียบร้อยก่อนที่ผมจะ เข้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ในวันที่6 มกราคม 44
มีให้โน่นให้นี่อะไรหรือเปล่า
มันจะไปให้อะไรได้ยังไงอ้าวกทช.ก็เป็นองค์กรอิสระ
ครับ
กสช.ก็จะเป็นองค์กรอิสระ มันเป็นองค์กรอิสระหมดอ่ะ
เขาก็จะบอกว่านายกเข้าไปแทรกแซง
ถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็แทรกแซงหมดทุกเรื่องเลย
คือไม่เสียภาษีตามกฎหมายที่ชัดเจนคือขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
ใช่
อันนี้ชัดเจน 73,000 ล้าน
ถูกต้อง
แต่คำถามมันมีมา
อ้าว
ก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นเช่นอย่างข้อที่หนึ่ง
ดีดี
คุณทักษิณเลือกที่จะเข้าช่องนี้เพื่อจะไม่ต้องเสียภาษีคือหาวิธีเลี่ยงซะ
เรื่องเข้าช่องตลาดหลักทรัพย์เหรอกลุ่มชินเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี 2532 ตั้งแต่ผมไม่เคยคิดเรื่องจะเล่นการเมืองเลยนะ
ฮะ คุณทักษิณก็ต้องรู้สังคมจะรู้สึกละ โอ้โห 73,000 ล้านไม่เสียภาษีว่ะเอาพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
ก็เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าพูดคำว่าไม่เสียภาษีเนี่ย มันถามว่าตรงไหนตรงหุ้นใช่ไหม
ฮะ
คือบริษัทเนี่ย นะฮะเป็นบริษัทที่เสียภาษีมาโดยตลอด
ครับแต่ความรู้สึกเนี่ยก็มีการไปพูดจา
ก็แค่จะพูดอย่างนี้มันก็ถามว่าแล้วถ้าให้ผมวันนี้ถ้าผมเอาภาษีส่วนนี้ไปเสียสรรพากรก็รับผมไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายให้รับ
ทำไมไม่รีบบริจาคไปอ่ะถ้าอย่างนั้น
อ้าวก็บริจาค
มันก็มีคนเสนออ่ะ
ผมก็บริจาคทุกวันนี้ผมก็ตั้งมูลนิธิไทยคม
แล้วยุบสภาทำไม ไม่เปิดให้แบบที่ฝ่ายค้านก็ต้องการจะได้เอาคุณอยากถามอะไรผมจะเคลียร์จบจะได้จบทำไมฮะมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่ต้องเสนอ
ไม่สน เขา รัฐธรรมนูญไงสรุปแล้วก็คือว่าสรุปแล้วคือบอกว่า สรุปแล้วว่าคุณผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแล้วล่ะแล้วผมจะเป็นนายกคุณแทนคุณแล้วล่ะแล้วคุณมีเสียง100
ฮะ
กว่าเสียงอะ แล้วคุณบอกจะมาขอเสียงผม
ฮะ
ในวันนั้นรายการที่ผมออกผมไม่ได้พูดอย่างนี้เราพูดกันถึงว่า400ไม่400ใช่ไหม
คนละประเด็น
มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่าง ม็อบสนามหลวง
ฮะ
กับคนในสภา
ทำไมถึงยังเชื่ออย่างนั้นฮะ
อ้าวก็ไปปรากฏตัวกันอยู่ประจำ
มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาได้หรือเปล่า
ไปคิดอย่างนั้นได้ไงพรรคมันต้องมีวินัยดีครับพรรคมันต้องบอกกันสิทธิส่วนบุคคลได้ไงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยการข่าวเราก็ชัดเจนครับขนคนขนอะไรต่ออะไรเชื่อมโยงกันพอสมควรทีเดียวครับ
แต่ฝ่ายนั้นก็บอกว่านายกรู้อยู่แล้วว่าเลือกก็ชนะกลับมา
อ้าว
กำหนดวันเลือกตั้งก็เวลาจำกัดเอาเปรียบเขา
คือก็เราก็อธิบายเหตุผลให้ฟังหมดแล้ว และการกำหนดเรากำหนดเองไม่ได้นะ
ฮะ
ต้องปรึกษากับกกต.นะ
กกต.เขาบอกว่าเขาให้ว่า30วันเป็นต้นไปพร้อม
ใช่ไง
รัฐบาลไปเลือกเอาวันที่เร็วที่สุด
เดือนมิถุนายนเป็นเดือนสำคัญนะ
ฮะ
วันที่12รัฐบาล ได้ กราบบังคมทูล เชิญพระราชอาคันตุกะทั้งหลายมา20 กว่าประเทศ
ครับ
ซึ่งถือว่าวันนั้นเนี่ย ต้องสมพระเกียรติควรจะต้องมีรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีรัฐบาล ซึ่งก็กว่าจะมีรัฐบาลเรียบร้อยก็สิ้นเดือนพฤษภาคม
ฮะ
แค่ล่วงหน้า10 วันเอง
ฮะ
เขาต้องเตรียมการต้องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด นะวันปีนี้เป็นปีสำคัญเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องคิดว่าต้องทำให้ทัน
ฮะ ฮะ
นะครับ
ด้วยเหตุผลเรื่องนี้
ใช่ครับที่เร่งรัดเนี่ยนะ
ไม่ได้ ฮะ
ที่เร่งรัดเนี่ยก็ถามกกต.พร้อมเราก็จัดเท่าที่เราสามารถที่จะเตรียมงานได้ทัน
รุ่งขึ้น3พรรคเขาเสนอทางเลือกใหม่คือ ให้ไปประชุม4พรรค
ครับ
และประกาศสัตยาบัน
ครับ
คือเป็นการให้ทางเลือกกับคุณทักษิณแล้ว
ออกกลายเป็นผมผิดเลย
ไม่ผมถามดู
ไปให้ทางเลือกผม
ฮะ
คือผมต้องทำตามเขาหมดทุกอย่างอะ เอาการเมืองมันก็ต้องมันคือผมก็ต้องมี position คงต้องมีจุดยืนของผมก่อนที่จะไปพบกันถูกไหมครับ ผมก็ต้องประชุมพรรค
ครับ
เพื่อจะแสดงจุดยืนของพรรคว่าตกลงพรรคจะมีจุดยืนยังไง
ฮะ
ก่อนที่จะไปร่วมสัตยาบันกับเขาพรรคมีตั้ง300กว่าสสตอนนั้น300กว่าคนมันจะไม่มีการปรึกษาหารือกันเลยหรือ ใช่ไหมครับ
ฮะเพราะฉะนั้นยืนยันว่าต้องปรึกษาพรรค
มันต้องปรึกษากันนี่ครับ
พรรคมีความเป็นตัวตน
ใช่ครับ
มันก็เลยถึงทางตันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ไม่แล้วมันอยู่ที่ว่าอยากจะตันมันก็ตันไม่อยากตันมันก็ไม่ตัน
ถ้าจะลาออกเนี่ยเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อนผมจะลาออกด้วยเหตุผลอะไร อย่างที่ผมบอกอะผมลาออกผมก็ เหมือนกับไปทรยศคนที่เขาเชียร์ผมอยู่จำนวนมากเนี่ย จะให้ผมลาออก เพราะการกดดัน เท่ากับว่าผมกำลังสร้างบรรทัดฐานที่แย่ในบ้านเมืองนะ แล้วต่อไปนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง มีคนมาเยอะๆที่สนามหลวงต้องออกทุกคน
แต่เดินหน้าไปอย่างนี้เนี่ย สังคมไม่วุ่นวายเหรอฮะ กลุ่มผู้ชุมนุมเขายังชุมนุมอย่างนี้กลุ่มคนต่างๆเขาก็จะออกมาคนจะตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมของสภาของรัฐบาลมันจะไม่วุ่นวายเหรอ
แล้วจะให้ทำไง ให้ผมยอมใช่ไหม ให้ผมยอมใช่ไหม ผมอยู่ในกติกาแต่ว่าผมต้องยอมคนอยู่นอกกติกางั้นหรือ ตกลงว่าเราวันนี้เนี่ยเราจะสร้างวัฒนธรรมที่คนทำตามกติกาต้องยอมพ่ายแพ้คนทำไม่ทำตามกติกาเราจะยอมอย่างนั้นไหมล่ะ คนที่ทำถูกกติกา ต้องเสียสละให้คนที่บอกว่าผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาอย่างเงี้ย โดยไม่มีกติกาละ
เขาอาจจะต้องการตรวจสอบคุณทักษิณเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่าง
ตรวจสอบเรื่องอะไร วันนี้กระบวนการก็มีไปตรวจสอบหมดแล้วกลตอะไรต่ออะไรเขาก็ตรวจสอบหมดแล้วอ่ะคนอย่างผมเนี่ยมันชีวิตมันต่อสู้มาตลอด
ๆฮะ
มันไม่เคยมันเรื่องต่อสู้นี่ไม่ต่อสู้กันแล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ๆมากดดันกันมาบีบกันมาอะไรกันเนี่ยแล้วผมไม่ผิดเนี่ย ผมออกไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นลักษณะของประชาธิปไตยหรือว่ามาอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลอะไรเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีความจำเป็นผมไม่มีความจำเป็นต้องเป็นนายกอะ ชีวิตผมไม่เป็นนายกผมไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ
ครับ
แล้วผมจะมีเวลาส่วนตัวผมเยอะมากกว่า3.3แต่เพียงแต่ว่าเมื่อมันมาแล้วมันต้องรับผิดชอบอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ ครับ
มันไม่ใช่คนไม่รับผิดชอบอยู่ๆก็สะบัดก้นออกไปมันอย่างนั้นมันไม่ได้อ่ะคุณ